วันนี้นะครับ คุณต้าจะมาตัดต้นไม้นะครับ ผันตัวจากยูทูบเบอร์มาตัดต้นไม้ <laughs> เอาแล้ว มาตัดต้นไม้กันนะครับ
อันนี้ก่อนตัด
<laughs>
ห้ามออกสื่อ
อันนี้คนตัด ได้เลย ครับ เราจะมาถอดกัน มาตัดต้นไม้กันครับ เราต้องมาแกะเลื่อยครับเลื่อยอันใหม่ด้วยนะครับ เลื่อยมือหนึ่งเลยนะครับแกะไงวะ แกะไงวะ เราต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมือขาดได้นะพี่น้อง
เฮ้ยตัดเลยเหรอ
ใช่ โอเควันนี้เราจะมาทำงานช่างครับ ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเอารถมาด้วยเหรอ
ใช่ไหม ใช่เอาสกูตเตอร์มาด้วย
โอ้กูไปปิกนิกนี่
จ้าไปปิกนิก นี่คือสภาพก่อนตัดนะครับ เดี๋ยวหลังตัดมันจะเป็นแบบอย่างนี้เลย ที่นานาเพิ่งตัดกันไป เราดูช่างตัดก่อนนะครับ แชนใหญ่เลยแชนใหญ่เลยระวังตัดตากล้องด้วยนะ โอ้โหคมมาก คมมากเลยทดสอบความคมของ เลื่อยนะครับ คมมาก โอ้โห
โหสั่งตรงมาจากเหนือ โอ้โห ดีมาก บ้านนอกเข้ากรุงสุดยอด นะ ไม่เคยทำระวังไว้เอง
นี่ครับ โอ้โหเอายิ่งกว่าตัดเค้กอีกครับ
นะ
สุดยอดเลยพี่น้อง มันเหลือกิ่งเดียวละ เรามาเล็มให้มันสวยๆเลยดีกว่า
อ่า จัดไป
เราครับเราได้ฟืนมา เอาไว้สำหรับแคมปิ้งแล้วก็
ลัง
เห็นเส้นนี้ตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จ
โอ้โห ดูความหนาของมัน โอ้ my god
ไม้ที่แข็งที่สุดในโลก
นี่คือนิ้วโป้งผมนะครับ แม่งโคตรหนาเลยอะ เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้ม